สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่7กันยายนปีพ.ศ. 2568 คู่แรกเป็นมวยปูนเสือรอบตัดเชือกเป็นอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ versus กับก้องสนั่นสอเทียนโพคู่นี้ใครแพ้ตกรอบนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดียวกันนะครับเป็นพายพยัคฆ์ทอตอพับไพรนาลาย versus กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยสำหรับ4คนนี้นะครับใครชนะจะได้ไปตัดเชือกในรอบชิงชนะเลิศใครแพ้ตกรอบนะครับและก็คู่ที่3ของรายการนี้คือคู่รองคู่เอกเป็นทางด้านของยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต versus กับยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนคู่นี้เจอกันเป็นภาคที่2เป็นภาคล้างตาบอกตรงๆครับคอมวยห้ามพลาดและคู่เอกของรายการนี้ก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นพระเอกช่อง7ของเราครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล versus กับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์พร้อมกันได้ยังครับพี่ๆเพื่อน FC ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับก่อนที่จะฟังบทวิเคราะห์อาวุธแม่ไม้มวยไทยจากผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคู่แรกเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะมาฟังวิเคราะห์อาวุธและก็ทีเด็ดจากผมเนี่ยมาลองฟังประวัติคร่าวๆของทั้งคู่กันสักนิดนึงครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกของรายการนี้ก็คือมวยรอบตัดเชือกปูนเสือ4ตัวสุดท้ายนะครับเป็นอนันตชัยรานนาวอเตอร์ไซค์อายุ19ปีสูง170เซนติเมตรอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับทรงมวยเนี่ยมวยขวามวยเข่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าหลังๆเนี่ยมีเสริมลูกฝีมือมามีเสริม head movement แล้วก็มีการอ่านอาวุธเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับซ้อมที่ลานนาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงนะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ย54บวกลบ3น้ำหนักที่ดีที่สุดนะครับ51ไม่เกิน54หรือ112ปอนด์ไม่เกิน119ปอนด์ฉายาอื่นเพชรอนันต์ทอพาน47สดบินหลายิมนะครับศิลปะการต่อสู้ทางมวยของน้องเขาเนี่ยเป็นมวยเข่าถอยหลังไม่เป็นปั้มรัดฟัดตีไม่หยุดขยันออกอาวุธนะครับหมัดเนี่ยบอกตามตรงว่าต่อยได้ค่อนข้างคมและแม่นนะครับแรงไปแข็งแกร่งแข็งแรงครับไม่มียุบไม่มีแผ่วแต่บอกเลยครับว่ามวยตัวนี้หลังๆเนี่ยมีเสริมฝีมือมานะครับสถิติ3ฟอร์มล่าสุดของน้องเขาเนี่ยแพ้คะแนนแคมบารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรลุ่งโรจน์โชติบางแสนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะคะแนนแคมบารูนสิทธิ์ลมหนาวได้นะครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่ชกของเขากันบ้างครับเป็นก้องสนั่นสอเทียนโพอายุ16ปีนะครับสูง167เซนติเมตรนะครับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นักชกใต้ทั้งคู่นะครับต่างกันแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเรื่องฝีมือเข่าในเหนียวแน่นโคตรแข็งแรงครับมวยตัวนี้บอกตามตรงซ้อมที่สอเทียนโพจังหวัดกระบี่น้ำหนักไปปล่อยเนี่ย53บวกลบ3น้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ย50ไม่เกิน53หรือ110ปอนด์ไม่เกิน116ปอนด์ศิลปะทางมวยของน้องเขาเนี่ยเป็นมวยครบเครื่องเรื่องศอกแรง และที่สำคัญครับบอกตามตรงมวยตัวนี้โคตรแข็งแรงมากๆครับสถิติ3ฟอร์มหลังสุดของน้องเขาในก้องสนั่นชนะคะแนนแสนเอกสอลาดภูมินะครับแล้วก็ก้องสนั่นเนี่ยมาแพ้คะแนนยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะคะแนนแสงตะวันสอสมพงษ์อมรนะครับสำหรับคู่นี้ผมได้วิเคราะห์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมวยคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับแพ้ตกรอบอนันตชัย versus กับก้องสนั่นนะครับคู่นี้แพ้ไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับอีกทั้งยังเป็นมวยดาวรุ่งที่น่าจับตามองด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับต่างกันแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ถ้าให้ผมเดานะเรทน่าจะเปิดมาสูสีกันอย่างแน่นอนครับสำหรับมวยคู่นี้เพราะต่างฝ่ายต่างฝีมือดีพอๆกันทั้งคู่เลยแต่คู่นี้เท่าที่ผมวิเคราะห์อาวุธออกมานะอนันตชัยเนี่ยจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับแล้วก็อนันตชัยเนี่ยมีความชกฉลาดเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีตรงนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของคู่นี้นะครับสำหรับความคิดของผมวิเคราะห์อาวุธออกมา วงในแข็งแกร่งแข็งแรงวงนอกจังหวะฝีมือหลากหลายมากๆครับส่วนทางด้านของก้องสนั่นนะครับ วงนอกมีแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายที่ชิงออกได้ค่อนข้างเร็วและแรงทะลุนรกขี่พายุทะลุฟ้าเลยนะครับวงในมี signature หลักๆก็คือแทงเข่าแหลมๆตีเจ็บๆบอกตามตรงจับได้โคตรแข็งแรงนะครับบอกตามตรงว่าคู่นี้ ผมว่านะถ้ามายืนคุยกันนะวงนอกยืนคุยกันแบบไม่เร่งนะผมว่าเสร็จอนันตชัยแต่ถ้าหากว่าวงในเนี่ยเสร็จก้องสนั่นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าก้องสนั่นเนี่ยเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าอย่างแน่นอนนะเท่าที่ผมวิเคราะห์ออกมาแต่ถ้าว่าอนันตชัยเนี่ยลอยกว่านิดๆวงในมีไล่แขนแทงคาไว้อาจจะทำให้ลูกเกมของก้องสนั่นนั้นอึดอัดก็ได้ครับสำหรับคู่นี้ผมชอบไปที่อนันตชัยนะครับสำหรับคู่นี้คาดว่าน่าจะแก้เกมบนเวทีได้ดีกว่าและที่สำคัญ IQ แก้เกมบนเวทีเท่าที่ผมดูนะค่อนข้างมีและก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าคู่นี้อนันตชัยน่าจะชนะทางด้านของก้องสนั่นไปได้แบบหืดขึ้นคอและคู่นี้มีโอกาสที่จะครบ5ยกกันสูงมากๆครับพี่ๆเพื่อนแล้วก็มาต่อกันที่มวยรอบปูนเสือคู่ที่2นะครับ เป็นพายพยัคฆ์ทอต่อพับพายนาราย versus กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังอาวุธแม่ไม้มวยไทยจากผมที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยลองมาฟังประวัติคร่าวของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นกันที่พายพยัคฆ์ทอต่อพับพายนารายเนี่ยครับอายุ16ปีสูง167เซนติเมตรจากระยองระนองยะลาคุณเล่นครับจากระยองนะครับมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องซ้อมที่สอพับพายนารายจังหวัดจันทบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย53บวกลบ3นะครับน้ำหนักดีที่สุดเนี่ย50กิโลไม่เกิน53กิโลกรัมหรือ110ปอนด์ไม่เกิน116ปอนด์ฉายาอื่นสอพับพายนาราย3ฟอร์มล่าสุดของพายพยัคฆ์นี่นะครับชนะคะแนนแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวและก็ชนะคะแนนเพชรลุ่งโรจน์โชติบางแสนแล้วก็ชนะน็อกราชศักดิ์เกียรติหมู่9นะครับส่วนทางด้านผู้ชกของเขานั้นเป็นยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยอายุ18ปี สูง 173 เซนติเมตรนะครับจังหวัด101มวยเข่ามวยฝีมือนะครับหลังๆเนี่ยมีลูกแข็งแรงด้วยนะครับซ้อมที่ต่อพิทักษ์ชัยจังหวัด101น้ำหนักไปปล่อย55บวกลบ2น้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ย53ไม่เกิน55กิโลกรัมหรือ116ปอนด์ไม่เกิน121ปอนด์ถ้าพูดก็พูดนะเหมือนทางด้านของยอดเหล็กแหลมเนี่ยน่าจะชกอยู่ในเวทใหญ่กว่าประมาณ 1-2 ปอนด์ครับฉายาอื่นๆพอพิมพรนะครับ สถิติ3ฟอร์มล่าสุดของยอดเหล็กแหลมเนี่ยนะครับชนะยอดบัวงามแล้วก็ชนะน็อกนำขบวนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะก้องสนั่นสอเทียนโพด้วยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะเท่าที่ผมได้วิเคราะห์ออกมาเนี่ยคู่นี้ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ต่างฝ่ายต่างแพ้ไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ครับเริ่มกันที่พายพยัคฆ์เนี่ยทีเด็ดอยู่ที่หมัดขวาตรงและหมัดฮุกซ้ายนะครับออกทีเนี่ยได้ค่อนข้างอันตรายและออกได้ค่อนข้างคมและแม่นนะครับวงในมีไล่แขนแทงเข่าแหลมๆเจ็บๆนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับมันจะเสียเปรียบวงในตรงจุดแข็งก็คือสูงน้อยกว่าทางด้านของยอดเหล็กแหลมนะครับยอดเหล็กแหลมเนี่ย มาลอยกว่านะครับอีกครั้งสไตล์ทรงมวยยังคล้ายๆกันนะครับสำหรับคู่นี้ต่างกันแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองนะครับซ้ายจากยอดเหล็กแหลมขวาจากพายพยัคฆ์คู่นี้ผมว่า1 2 3เนี่ยสูสีคู่ขี้ราคาพลิกไปพลิกมาสนุกอย่างแน่นอนแต่พอขึ้นยก4ยก5เนี่ยน่าจะเห็นผู้ชนะแล้วนะครับเพราะว่า เข่าแหลมๆของยอดเหล็กแหลมเนี่ยผมว่าน่าจะได้เปรียบเพราะว่าได้เปรียบระยะนะครับอีกทั้งเนี่ยแข้งซ้ายที่ออกแบบได้เปรียบระยะอีกเช่นเดียวกันครับอีกทั้งเนี่ยแข้งซ้ายยังออกได้เร็วและก็ยาวกว่าด้วยครับเพราะงั้นคู่นี้ผมขอเดาเลยนะครับว่าคู่ชิงสำหรับมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นยอดเหล็กแหลมน่าจะได้เข้าชิงกับทางด้านของอนันตชัยอย่างแน่นอนครับฟันธงครับคู่นี้โอกาสที่จะครบ5ยกสูงมากๆอีก1คู่ครับผม แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่3ของรายการนี้เป็นยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต versus กับยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนคู่นี้เป็นการล้างตาเป็นการแก้มือเริ่มต้นกันที่ยอดเสกสรรเนี่ยนะครับ22 ปีสูง 178 เซนติเมตรอำเภอตะการพืชผลจากจังหวัดอุบลนะครับมวยถนัดมวยเข่ามวยขวาแข้งยาวๆนะครับเพราะว่าสูงนะครับสำหรับยอดเสกสรรซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายผิวจังหวัดเพชรบุรีน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย64ไม่เกิน3กิโลกรัมน้ำหนักดีที่สุดเนี่ย61ไม่เกิน64นะครับหรือ134ปอนด์ไม่เกิน141ปอนด์นะครับฉายาอื่นๆเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับทางมวยของน้องเขาเนี่ยเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งขวาต่อยขวาอาวุธจุกจิกศอกรอสวนกับบอกตามตรงว่ามีหลักถ้าคู่ต่อสู้เข้ามาหลวมๆนะครับจังหวะ2ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมีศอกดักมีหมัดขวาตรงแล้วก็มีหมัดฮุกซ้ายแล้วก็มีโยนเข่าแหลมๆแบบไม่ต้องจับครับสถิติ3ฟอร์มหลังสุดเนี่ยครับใน ONE Championship เคยชกใน ONE Championship ด้วยนะครับชนะคะแนนเซนโลนชอครั้งนั้นได้นับ8ด้วยนะครับแล้วก็มาชนะน็อก เมฆผ้าเบรกคอมแบทนะครับและล่าสุดเนี่ยมาแพ้คะแนนยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนในศึกมวยไทยเกียรติเพชรนี่แหละครับและครั้งนี้เป็นการล้างตาแก้มือกันนะครับอาจจะมีติดไปนวมหรือเปล่านะครับสำหรับคู่นี้ขณะที่ยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนี่นะครับ27 ปี สูง170เซนติเมตรนะครับอุดรราชธานีนะครับอุดรกับอุบลนะครับสำหรับ2คนนี้ มวยถนัดจังหวะฝีมือซ้อมที่ศิริรัตน์มวยไทยจังหวัดอุดรน้ำหนักไปปล่อยเนี่ย63ไม่เกิน3กิโลกรัมนะครับน้ำหนักดีที่สุดเนี่ย60ไม่เกิน63หรือ132ปอนด์ไม่เกิน138ปอนด์นะครับฉายาอื่นๆเพชรชมพูสสปกรณ์พรสุรินทร์นะครับทางมวยของน้องเขาเนี่ยมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเรื่องตั้งรับจับทางดักเตะโต้แข้งแรงแรงเหลี่ยมเหลี่ยมเจ็บเจ็บนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะบอกตามตรงเลยนะครับผมกลัวเหลือเกินนะครับกลัวว่ามันจะเป็นหนังม้วนเดิมเพราะว่าคู่นี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นทางด้านของยอดเสกสรรนะแพ้มาแบบคาใจนั่นแหละนะครับเจอยอดวิทยาเตะขาซ้ายหน้าเนี่ยจนไหม้เป็นแถบๆเลยนะครับทำให้แพ้ไปคู่นี้ผมว่ามีโอกาสจบแบบเดิมสูงมากเพราะยอดเสกสรรเนี่ยเป็นนักชกที่สูงนะครับแต่เสียเปรียบเข่าวงในนักชกที่เตี้ยมันก็แปลกเหมือนกันนะครับแปลกไหมครับพี่ๆเพื่อนอีกครั้งเนี่ยยังเตะพับนอกพับในได้ไม่ค่อยเป็นโอ้ไม่ใช่ไม่ค่อยเป็นนะครับเป็นนั่นแหละนะครับแต่ไม่ค่อยเตะเลยนะครับมีแต่เตะขวายาวๆธรรมดาเนี่ยถ้ามวยสูงเนี่ยมันจะต้องมีเตะพับนอกพับในสลับบนลงล่างบ้างแต่สำหรับยอดเสกสรรเนี่ยผมเห็นมีแต่สาดแข้งยาวๆอย่างเดียวเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักชกที่ โดนหนักๆได้ก็ตามนะครับสำหรับยอดเสกสรรนะครับแล้วทนได้ก็ตามนะครับ แต่ขณะเดียวกันยอดวิทยาเองก็โดนหนักๆแล้วก็ทนได้เช่นเดียวกันครับข้อเสียของยอดเสกสรรน่ะคือเป็นมวยเครื่องร้อนช้าและขี้เกียจออกอาวุธนะครับผมดูตั้งแต่น้องเขาชกอยู่วันแล้วนะครับยังชกสไตล์เดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลย1 2 3เนี่ยผมว่าคู่นี้เนี่ยสูสีนะครับ ทีต่อทีรูปเกมเนี่ยอาจจะดูเหลื่อมๆกว่าทางด้านของยอดวิทยาด้วยซ้ำนะครับ1 2 3แต่พอขึ้นยก4เนี่ยผมว่าขากระเพกกระเพกเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับเพราะว่ายอดวิทยาเองโอกาสชนะก็คือเล่นงานขาซ้ายของยอดเสกสรรนั่นแหละนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับว่ายอดเสกสรรเนี่ยจะมายืนการ์ดซ้ายสำหรับไฟนี้เพราะด้วยเวลากระชั้นชิดจนเกินไปนะครับ นอกจากยอดเสกสรรจะมาขยันกว่าเดิมนะครับถ้ามาทรงเดิมยังไงยังไงก็หนังม้วนเดิมนะครับอย่างที่บอกครับนอกจากยอดเสกสรรเนี่ยจะมาเร็วขึ้นและขยันกว่านี้แต่ผมว่าเป็นไปได้ยากครับด้วยเวลากระชั้นชิดและเหมือนเดิมครับคู่นี้โอกาสที่จะจบครบ5ยกเนี่ยมีสูงมากๆครับแล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่เอกของรายการนี้นะครับเป็นชาติพยัคฆ์พระเอกของเรานะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล versus กับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ เริ่มต้นกันที่ชาติพยัคฆ์เนี่ย27 ปีสูง 168 เซนติเมตรจังหวัดสตูลนะครับมวยถนัดมวยเข่าแล้วก็บวกมวยฝีมือนะครับช่วงหลังๆแรกๆเป็นมวยเข่าหลังๆมามีฝีมือนะครับตอนที่มาชกวันนะครับซ้อมที่เกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย62 บวกลบไม่เกิน 4 หรือน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ย58 กิโลกรัมไม่เกิน 62 กิโลกรัมหรือ 127 ปอนด์ไม่เกิน 136 ปอนด์นะครับฉายาอื่นๆนะครับศักดิ์สตูลพยัคฆ์เกาะไซเชษทุ่งว้านะครับทางมวยของชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าคว้าคอยัดไส้โยนแทงขยันบิดเหลี่ยมบิดให้ล้มศอกสวนดีปลายแรงแย่งกันเกิดนะครับสำหรับชาติพยัคฆ์แต่เท่าที่ผมดูนะชาติพยัคฆ์นะครับเป็นมวยที่ฝีมือมากๆนะครับแต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับน้องทำไมไม่ชกหมัดขวาทั้งๆที่เป็นมวยถนัดขวานะครับแต่ดันเลือกใช้หมัดซ้ายเป็นหลักนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าไฟที่เจอกับรามาดอนออนดัตเนี่ยถ้าน้องขยันออกหมัดขวาหน่อยเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะชนะรามาดอนคอนดัตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่น้องไปเน้นที่หมัดซ้ายก็เข้าใจนะครับว่าหมัดซ้ายเนี่ยน้องแม่นและคมและหนักแต่จริงๆอ่ะหมัดขวามันน่าจะมีสลับซ้ายขวาบ้างครับอันนี้คือในความคิดเห็นของผมและก็ชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยที่คมก็จริงอยู่ครับแต่ด้วยสภาพร่างกายที่โดนหนักๆแล้วไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาติพยัคฆ์นะครับขณะที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เนี่ยนะครับอายุ26ปีสูง170นะครับอำเภอเมืองจังหวัดโคราชนะครับเป็นมวยขวาบวกมวยเข่าเหมือนกันนะครับซ้อมที่สภูมิพัฒน์จังหวัดโคราชนะครับน้ำหนักไปปล่อย62ไม่เกิน5กิโลกรัมน้ำหนักดีที่สุดเนี่ย57ไม่เกิน62นะครับหรือ125ไม่เกิน136ฉายาอื่นๆไขว้ฉวางสอเทียนโพทางมวยของน้องเขาเนี่ยครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมศาสตร์แข้งขวางหน้าแทงแทงเข่าแหลมๆเจ็บๆปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกเยอะโคตรเยอะนะครับขุนเข่าตังเม3ฟอร์มหลังสุดของพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เนี่ยแพ้คะแนน9ล้านสจแดนระยองแพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงศวรรณเรียกได้ว่า3ฟอร์มหลังสุดของพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับสำหรับในการชกกันนวมเล็กนะครับตอนที่เจอกันอยู่นวมเล็กเนี่ยเป็นทางด้านของพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับที่เข้าไปหลุดเข้าไปหลวมแล้วพลาดหงายท้องปางงางไปนะครับคู่นี้พรเสน่ห์จะได้เปรียบเรื่องของหัวใจและก็เรื่องของสภาพของร่างกายนะครับอายุไม่หนีกันมากหรอกนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้จริงว่าร่างกายของพรเสน่ห์นี่ดีกว่าถ้าชกกัน5ยกนะพรเสน่ห์จะได้เปรียบเรื่องสภาพของร่างกายนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเรื่องอาวุธเนี่ยยังเป็นรองทางด้านของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเหมือนเดิมครับคู่นี้ดูไม่ยากพรเสน่ห์เก่งแค่ชิงจังหวะออกจังหวะแรกแต่ดันมาเจอมวยฝีมือที่บู๊ได้ถอยเป็นอย่างชาติพยัคฆ์นะครับแต่มวยคู่นี้มันมีเส้นบางๆขวางกั้นอยู่นิดนึงก็คือที่รายละเอียดไปมากกว่านี้ลงลึกไปนิดนึงก็คือชาติพยัคฆ์เนี่ยเขาเพิ่งได้กลับมาชกในรายการ5ยกเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับในรอบปีถึง2ปีเลยนะครับตั้งแต่เขาไปชกวันนะครับไม่แน่ว่าอาจจะไปตรงกับจุดแข็งของพรเสน่ห์พอดีหรือเปล่าครับที่ได้ขยับเขยื้อนอยู่ในรายการ5ยกตลอดนะครับ 1-5 เนี่ยผมเชื่อว่าพรเสน่ห์เนี่ยเดินได้ตลอดแน่ๆครับตรงนี้อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าหากชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกดพรเสน่ห์ไม่ลงยก1ถึงยก3เนี่ยแล้วยก4ยก5เนี่ยจะยุบไหมชาติพยัคฆ์จะยุบไหม4 5เนี่ยจะยุบหรือเปล่าตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับมวยคู่นี้ ฝีมือเจอขยันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังคาดว่าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ยน่าจะรู้ตัวดีแหละว่าร่างกายเนี่ยเป็นรองทางด้านของปอนเสน่ห์ว่าไม่แข็งแรงไปปลายเนี่ยน่าจะเตรียมแผนมารับมือแล้วแหละนะครับ1 2 3เนี่ยอาจจะทำให้ขาดไป 4 5 อาจจะประคองเกมประมาณนี้นะครับและสำหรับมวยชอบของผมในศึกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้มีด้วยกัน4คู่ผมจะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคู่แรกเนี่ยเป็นอนันตชัยเจอกับทางด้านก้องสนั่นเนี่ยผมชอบอนันตชัยนะครับส่วนทางด้านของพายพยัคฆ์เจอกับยอดเหล็กแหลมเนี่ยผมชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมนะครับแล้วก็ยอดเสกสรรกับยอดวิทยาเนี่ยผมชอบยอดวิทยาสุดท้ายชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ยเจอกับทางด้านของพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์ผมชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพี่ๆเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เวลาเห็นคลิปของผมนะครับไม่ว่าจะวิเคราะห์ศึกไหนศึกท่อน้ำไทยศึกเจ้ามวยไทยศึกวันลุมพินีฝากกดไลค์กดแชร์กดดูกดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับถึงแม้ว่าบทวิเคราะห์ของผมมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อน ก็จริงนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมไม่เคยคิดที่จะทรยศอาชีพของผมนะครับผมได้ก่อนที่ผมจะตัดคลิปลงคลิปหรืออะไรเนี่ยผมหาข้อมูลเป็นวันๆนะครับผมดูวิเคราะห์มวยเนี่ยนานหลายชั่วโมงเลยนะครับ10 ถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับโอเคครับพี่เพื่อนลากันไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน อีกทีก็คือภาคมวยสดวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่งเจอกับผมได้ที่นี่ครับผม